ชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ คุณได้ The Tower เขาได้สามคทา วันนี้อาจจะมีเรื่องที่ร้อนใจนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวเรื่องงานก็ได้ เรื่องทั่วๆไปนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ ก็ต้องประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะ แฟนคุณได้สามคทาวันนี้ถ้าจะมีการตัดสินใจอะไรมองว่าเขาตัดสินใจแล้วนะคะ แล้วก็รอผลแห่งการตัดสินใจนั้นนะ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักโดยตรงก็ได้นะคะ มีไพ่ forgiveness นะ แล้วก็ this could be the one เนี่ยจะเห็นได้ว่าจากหน้าไพ่ถ้าคุณสองคนทะเลาะกันมองว่าแฟนเนี่ยเขาตัดสินใจจะไปต่อนะคะ แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน คุณมีดวงของความเป็นคู่กันด้วยนะคะ this could be the one สำหรับคนโสดสนิทนะคะ อมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้มองหาใครเป็นพิเศษ เพราะว่ามีเรื่องส่วนตัวที่กลุ้มใจอยู่แล้ว แต่มีคนบางคนที่เขาแอบปิ๊งแล้วก็แอบรอคุณอยู่นะคะ ยังไงก็ลองเปิดใจดูนะ